หลายๆ คนคงไม่เชื่อในหลักการตลาดของอาหารเสริมลดน้ำหนัก คุณเกรียงศักดิ์สลับศรีกุล หรือคุณบิ๊ก เชฟร้านอาหารชื่อดัง ก็คิดแบบนี้เช่นเดียวกัน ด้วยความที่เป็นผู้ชายจิตแข็ง ไม่สนใจเรื่องของความอ้วน จึงเกิดการท้าทายลองของ จนทุกวันนี้น้ำหนักของเขาลดลงไปถึง 7 กิโลกรัมภายในเวลาเพียง 15 วัน เท่านั้น
เพราะว่ามีน้องที่ร่วมก๊วนปาร์ตี้ด้วยกันเอ๊ะเห็นทำไมมันก็กินกินดื่มกว่าเราทำไมไม่มันรูปร่างมันไม่อ้วนขึ้นรูปร่างมันดูมันก็ดูคงสภาพดีฮะก็ถามว่าเฮ้ยมึงทำอะไรวะออกกำลังกายหรืออะไรผมบอกอ๋อมันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ที่มันกินอยู่มันเป็นไม่ได้เหรอโดยที่แบบไม่ต้องออกกำลังกายแค่กินแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติไลฟ์สไตล์ไม่เปลี่ยน ก็เลยได้รู้จักกับซีเซ้นครั้งแรกครับ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะอยากพิสูจน์มากกว่าก็เลยกินกินตื่นมากินทุกวันทุกวันกินต่อเนื่องไป10 เม็ดเลยฮะเพราะอยากพิสูจน์อยากลองของว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า โอ้พอชั่งน้ำหนักตกใจลงไป3 กิโลครับ3 กิโล 6ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะเพราะเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็คือยังกินมื้อดึกก็ยังชิมอาหารด้วยอาชีพก็ยังชิมอาหารอยู่มีกินดื่มเหมือนเดิม ก็เริ่มเชื่อแล้วครับว่ามันมีจริง พอใจครับมันจะลองอยู่ว่าถ้าเกิดเรากินต่อเนื่องมันจะลงได้ถึงน้ำหนักเราที่เคยหนักหรือเปล่า เปิดใจครับแล้วคุณจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ซีเซ้นเป็น ยาแคปซูลเม็ดเล็กๆที่ไม่น่าเชื่อที่ทำให้น้ำหนักลงได้ขนาดนี้โดยที่ไลฟ์สไตล์ทุกอย่างที่ผมใช้ชีวิตอยู่มันก็ยังคงเหมือนเดิมชีวิตอยู่กับการกินกินดึกกินดื่มผมก็ไม่ใช่คนที่เชื่ออะไรง่าย จนได้พิสูจน์กับตัวเองตอนนี้เชื่อแล้วครับว่ามันเป็นไปได้
และนี่คือกาลครั้งหนึ่งของคุณบิ๊ก แล้วคุณล่ะอยากมีกาลครั้งหนึ่งบ้างหรือยัง
สวัสดีครับผมโค้ชกายนะครับวันนี้จะมาพูดถึงในเคสของคุณบิ๊กนะครับเนื่องจากไลฟ์สไตล์ของคุณบิ๊กเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงกับความอ้วนก็คือเป็นเชฟอาหารมา100 จานคุณก็ต้องชิมไป100 คำนะครับการทำงานก็ดึกพักผ่อนก็น้อยนอนก็ไม่เป็นเวลานะครับแต่สิ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือในเรื่องการลดน้ำหนักซึ่งคุณบิ๊กเนี่ยลดน้ำหนักได้7 กิโลภายใน15 วันโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ยากมากในเชิงการออกกำลังกายของผมนะครับซึ่ง ถ้าคุณจะลดน้ำหนัก1 กิโลคุณต้องใช้พลังงานไป 7,700 แคลอรี่ ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะฝากก็คือว่าคุณไม่ได้ดูดีแค่ภายนอก เราอยากให้คุณดูดีจากภายใน นั่นก็คือระบบเผาผลาญคุณต้องดีขึ้น หัวใจคุณต้องแข็งแรงขึ้น ภูมิต้านทานคุณต้องดีขึ้น สิ่งที่คุณจะขาดไม่ได้เลยคือการออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตท่าง่ายๆที่คุณทำที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ เอาละครับหลังจากที่ผมได้สาธิตท่าออกกำลังกายไปนะครับท่านี้เรียกว่า สควอช เนี่ยคุณจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาด้านหน้าด้านหลังก้น fit and firm แน่นอนนะครับถ้าคุณทำควบคู่กันไปคือกินอาหารเสริมที่ดีออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยรูปร่างคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ผมขอฝากเคล็ดลับตรงนี้เข้าไปในไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเรามาติดตามดูครับขอบคุณครับ bye
เปลี่ยนเรื่องกินให้เป็นเรื่องสนุกซีเซ้นส์กินอะไรก็ไม่สี่สนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายโทร 092 992 5999